สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำเนาะเพราะว่าของผมเองนะครับก็ทำในส่วนของตัวประกันภัยรถยนต์ด้วยนะครับเป็น affiliate ด้วยนะแล้วก็เป็นตัวแทนนายหน้าขายเองด้วยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงนี้นะครับก็จะมี ลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ปกติแล้วบางทีอาจจะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาก็บอกว่าพี่ครับเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนที่ส่งเอกสาร อาจจะไม่ได้ไปส่งที่เดิมแล้วนะครับก็คือผมจะกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็อาจจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับหรือว่านานๆอาจจะกลับมาเนาะเพราะว่าจะย้ายตอนช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับก็คือกลับต่างจังหวัดเลยเนาะ ก็ ผมก็เลยถามลองคุยกันนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่ายังไงทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่า ก็เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปหางานทำที่นู่นนะครับ เขาก็เลยมีคำถามทิ้งท้ายมาให้ผมอีกอันหนึ่งนะครับว่า พี่แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีงานอะไรที่ผมไม่ต้องลงทุนแล้วก็ทำได้ที่ต่างจังหวัดเลยได้บ้างนะครับผมก็ มานั่งคิดๆดูนะครับแล้วก็มีอันเนี้ยที่ผมจะแนะนำให้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์เนี่ยผมจะแนะนำมานานแล้วนะครับแล้วก็คนทำยังน้อยมากนะถือว่าเป็นกลุ่มคน เป็นธุรกิจที่คนเข้ามาทำน้อยมากนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเรื่องนะครับเช่นสอบบัตรอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าความเข้าใจหรือว่าความกลัวต่างๆนะที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าทั้งนี้นะเดี๋ยวผมก็ยังไงแนะนำแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยเนาะ เมื่อวานเพิ่งทำบทความไปนะครับบทความหนึ่งนะครับอันนี้เข้ามาที่เว็บ 724team.com นะครับแล้วก็มาเลือก ในส่วนของตัวบทความอันนี้ได้เลยนะครับเนี่ย สีเขียวๆตรงนี้นะครับก็อยากขายพรบประกันภัยรถยนต์นะครับจะเริ่มยังไงดีนะครับผมก็จะแนะนำตั้งแต่คนที่ยังไม่เคยทำมาก่อนเนาะแล้วก็มีวิธีการสมัครยังไงขั้นตอนการทำยังไงเนาะ แล้วก็เราสามารถทำเป็นแบบ affiliate ยังไงได้บ้างนะครับก็เหมือนกับว่าแนะนำคนลูกค้านะครับให้มาซื้อกับทางบริษัทแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันนะได้ค่าแนะนำเหมือนกันเนาะอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเนาะมันไม่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่าในหน้าเว็บนะครับเขายังมีบอกว่าต้อง มีค่าสมัคร200อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าบางที่เนี่ยจะมีค่าสมัครบางที่ไม่มีค่าสมัครนะเดี๋ยวอันนี้ผมเลือกมาให้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถทำได้เลยเนาะถ้าจะไปเริ่มที่นู่นก็ ลองมาดูวิดีโอนี้นะครับผมจะอธิบายให้ละเอียดเนาะถ้าเดี๋ยวจะทำออกมาเป็นซีรีส์ให้นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือพอจะเข้าใจเนาะถ้าสมมุติว่าไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่า ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับก็มันอาจจะคว้างเคว้งนิดหน่อย <laughs> เคว้งคว้างนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ได้นะอย่างแรกนะครับผมก็จะแนะนำบอกก่อนเลยนะในส่วนของตัวประกันวินาศภัยหรือว่า ประกันที่ผมทำเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวประกันชีวิตนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวประกันวินาศภัยนะ ประกันชีวิตเนี่ยก็จะดูแลในส่วนของตัวชีวิตทั้งหมดเลยนะครับเช่นประกันชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้นะครับที่เขาขายกันเนาะแล้วก็ประกันวินาศภัยเนี่ยก็จะครอบคลุมนะครับทุกอย่างเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์นะครับพรบเนาะประกันอุบัติเหตุประกันการก่อสร้างก็มีนะประกันร้านทองก็มีนะครับประกันป้ายสินค้า ประกันการขนส่งประกันการเดินทางเนี่ยจะรวมอยู่ในประกันวินาศภัยหมดเลยนะครับก็จะมีสินค้าอยู่หลากหลายเนาะแล้วก็ใครที่เข้าใจนะครับก็จะสามารถ เอาไปขายได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ทั้ง2อย่างนะครับจะมีตัวแทนอยู่2ประเภทนะครับก็คือเป็นตัวแทนกับนายหน้าเนาะ ง่ายๆเลยก็คือตัวแทนเนี่ยจะส่งของบริษัทที่เราสังกัดได้ที่เดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนายหน้าเนี่ยก็คือจะสอบแล้วนะครับแล้วก็จะสามารถส่งได้หลายๆบริษัทเนาะทั้ง2อันสอบเหมือนกันนะถ้าเป็นตัวแทนเนี่ยก็คือเขาจะสอบของตัวแทนของเขานะครับเพื่อที่1ก็คือ ให้มาขายได้นะครับ แบบที่เป็น affiliate ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็น affiliate มันคล้ายๆนายหน้านะครับหรือว่าแบบแนะนำลูกค้าไปก็จะได้ค่าแนะนำอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีเหมือนกันเนาะ ส่งงานแบบ affiliate ก็มีนะครับขายพรบประกันผ่านโบรกเกอร์อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเช่นสมมุติว่าข้อดีของเขานะครับก็ยกตัวอย่างเช่นในกรณีถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นเหมือน affiliate เนาะเป็นแนะนำเนาะ ถ้าลูกค้าต้องการซื้อนะครับเราก็แนะนำให้ลูกค้ากับโบรกเกอร์นะครับคุยกันเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีการซื้อนะครับ เราก็เก็บส่วนต่างได้เลยนะครับเนี่ยเก็บส่วนต่างหักไว้ได้นะครับซึ่งโบรกเกอร์เนี่ยเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ เอกสารทุกอย่างนะครับก็มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนไปที่หน้าเว็บของโบรกเกอร์ที่สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับคือถ้าเราไม่มีบัตรนายหน้าเรายังไม่ได้สอบเนี่ยข้อเสียอย่างเดียวเลยคือเราไม่สามารถตั้งร้านได้นะครับไม่สามารถทำ ตั้งป้ายทำนู่นทำนี่ได้นะครับบอกว่ารับทำพรบอะไรพวกนี้พวกนั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมันผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราส่งงานผ่านโบรกเกอร์ก็สามารถทำได้เนาะ ถ้าใครสมัครแล้วนะครับสมัครอันนี้นะครับ อันนี้สมัครฟรีนะครับเนี่ยเข้ามาก็จะเป็นของ IBSC นะครับเขาก็จะมี ในส่วนของมีวิธีการทำงานให้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับสังเกตว่าตัวแทนเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเลยนะประมาณแค่10,000คนเองนะครับเทียบกับทั้งประเทศนะ แล้วก็เนี่ยถ้ามีภาพแบบในหน้านะครับก็มีนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับวันเดือนปีเกิดนะครับภาพบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสลิปค่าสมัครนะตรงนี้นะครับถ้าคลิกผ่านของผมนะเฉพาะของผมนะ ก็ตอนนี้นะครับไม่ได้มีค่าสมัคร200นะครับก็สามารถสมัครแล้วก็ทักไปที่ LINE แอดตรงนี้นะครับในส่วนของการวิธีการส่งงานวิธีการแจ้ง ลูกค้าให้ไปแนะนำลูกค้าเข้าไปทำกับของ IBSC นะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอต่อๆไปนะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น ซีรีส์ให้เลยนะครับ ว่ามีวิธีการ ทำยังไงเข้าไปคุยยังไงนะครับ หรือว่าเรามีผลประโยชน์เพิ่มเติมยังไงนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะใครที่ลองทำดูแล้วนะครับ หรือว่าแบบเฮ้ยมันดูแล้วมันโอเค เพราะว่ารถมันเยอะขึ้นทุกวันนะครับ ก็สามารถนะครับ ไปสอบบัตรนายหน้าได้นะครับ ผมก็มีวิธีการบอกเนาะทั้งนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะสอบบัตรนายหน้านะครับ โบรกเกอร์ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเขาจะมีอบรมให้นะครับ ทั้งออนไลน์นะ แล้วก็มีอบรมให้เป็นรอบๆอะไรพวกนี้นะครับ คือดีมากๆนะครับ คืออันนี้เลือกมาแล้วเนาะ ก็ตั้งใจจะให้ทำนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นของโบรกเกอร์เนี่ยจะมีค่าสมัคร 200 ตลอดชีพนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่นี่นะครับ ก็คลิกที่นี่ได้เลยเนาะ หรือว่าพอสมัครไปแล้วนะครับ ที่ถามว่าทำไมต้องมาสมัครสมาชิกทั้งๆที่แบบว่าเฮ้ยมันไปอบรมที่อื่นก็ได้ คือถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วเวลาที่เราอบรมแล้วนะครับ มันจะอบรมด้วยราคาที่ถูกกว่าคนข้างนอกเนาะ แล้วก็ตอนที่สอบนะครับ เขาก็จะมีรอบติวอบรมอันนู้นอันนี้ให้นะครับ เราก็สามารถมาเช็ครอบได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพวกระเบียบการค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับ บัตรนายหน้าเนี่ยสอบมีค่าใช้จ่ายในการสอบ มีค่าใช้จ่ายในการรับบัตรนะครับ ก็มาสามารถมาดู ในส่วนของตัวรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอบบัตรนายหน้าประกันภัยประกันชีวิตอะไรพวกนี้ประกันวินาศภัยประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ สอบบัตรผ่านแล้วทำยังไงต่อนะครับ ก็ได้รหัสสมาชิกแล้วก็มาดูวิธีการทำงานนะครับ วิธีการทำงานเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่สอบมาแล้วเนี่ยผมว่าจริงจังกับธุรกิจนี้แล้วเนาะ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อบรมนะครับ ลองอบรมดูนะครับ แล้วก็ไปหรือว่าไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่สมัครผ่านลิงก์ผมเนาะเป็นทีมเดียวกันนะครับ ผมก็มีวิธีการทำเว็บไซต์แบบเว็บ 724 ทีมของเราเนี่ยนะครับ ให้นะครับฟรีเลยเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับก็มาดูได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวคอร์ส SEO นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มีให้ดูด้วยนะ ทั้ง 2 อันนี้นะครับก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคอร์สเรียนเนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของตัวเว็บแบบนี้นะครับ สามารถทำได้เหมือนกันแล้วก็สมัครได้เหมือนกันนะครับเนี่ยในกรณีที่มีบัตรนายหน้าแล้วนะครับ ก็เป็นเว็บ Faird Network เนาะในส่วนของตัวขั้นตอนนะครับ แล้วก็วิธีการทำงานต่างๆเนาะการใช้งานระบบการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอออกมาให้เนาะจะได้เอาไปใช้งานกันได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับ เงินไม่ต้องลงทุน แต่ว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องลงทุนความรู้นิดหน่อยนะครับ แค่อบรมเปิดดูออนไลน์นะครับ ก็จะได้ เข้าใจวิธีการทำงานนะครับ แล้วก็จะได้สามารถหารายได้เพิ่มได้นะ หรือว่าใครนะครับที่ต้องการหารายได้เพิ่มเนาะรายได้เสริมนะ ไม่ต้อง ออกไปข้างนอกนะครับทำงานอยู่ที่บ้านได้นะครับ ใช้มือถือเครื่องเดียวทำงานได้นะ อันนี้เหมาะมากๆนะครับ เหมาะมากๆ แล้วก็ สามารถทำได้เลยเนาะ มีคนสอบถามมีคนถามให้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีคนตอบคำถามให้ตลอดเนาะ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับก็ทิ้งคำถามไว้ใต้วิดีโอก็ได้นะครับหรือว่าจะทัก แชทมาคุยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นกำลังใจเนาะใครที่แบบว่ากลับบ้านช่วงนี้แล้วไม่กลับมาอยากหารายได้เสริมนะ หรือว่าอยากมีรายได้เสริมเพิ่มเติมนะครับก็มาดูวิดีโอนี้นะครับมาดูบทความนี้นะแล้วก็ทักมาคุยกันได้นะครับมาดู วิธีการทำแนวทางการทำนะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกให้หมดเลยเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแนวทางให้กับใครที่มองหาเนาะในส่วนของตัวรายได้เสริมนะครับซึ่งบางทีมันจะแซงรายได้หลักอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูด้วยเนาะทั้งนี้ก็จะมีเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วก็เข้าไปที่กลุ่มเนาะในที่เพจต่างๆนะครับก็จะกระจายไปให้ทั่วถึงเนาะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่กลับไปแล้วก็ถามคำถามผมนะเดี๋ยวผมส่งเป็น ไลน์ไปให้นะครับส่งเป็นไลน์วิดีโอไปให้เนาะแล้วก็ส่งเป็นลิงก์วิดีโอไปให้นะครับลองทำดูนะผมเชื่อมั่นว่าทำได้นะครับเพราะว่า ดูผมเองผมก็ทำมาแล้วก็ อันนี้เป็นเงินที่ทำหล่อเลี้ยงนะครับแล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็ให้มาตลอดเลยนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจต้องการทำธุรกิจประกันภัยรถยนต์นะครับต้องการเปิดร้านต้องการทำอะไรพวกนี้นะครับเกี่ยวกับประกันวินาศภัยประกันอุบัติเหตุประกันอัคคีภัยพวกนี้ทำได้หมดนะครับมาถามกันนะมาลองดูกันมาคุยกันนะครับแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ